รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะขอบพระคุณท่านผู้ชมหลายๆท่านนะคะที่มีโอกาสรับชมในเรื่องราวของรายการส่องธรรมย้อนหลังและสำหรับในแฟนเพจของเรานะคะหลายคนก็ได้มีโอกาสเข้ามาพูดคุยกันนี่แหละค่ะเป็นหน้าที่ของเราในการที่จะประชาสัมพันธ์เรื่องราวดีๆของแต่ละวัดวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเราเริ่มต้นกันเลยนะคะว่ารายการของเรานั้นจะพาท่านผู้ชมไปที่ใด
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวและทำบุญที่วัดเกตุปัญญาประชาสรรค์ตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีเป็นวัดที่มีบรรยากาศเงียบสงบสะอาดร่มรื่นสวยงาม ชมอุโบสถที่มีความโดดเด่นตั้งอยู่บนยอดเขารายล้อมด้วยกุฏิสงฆ์ศาสนสถานรอบๆไหล่เขาลดหลั่นลงมาอย่างเป็นระเบียบชมภาพกิจกรรมฝาผนังภายในอุโบสถที่สวยงามกราบนมัสการขอพรพระประธานประจำอุโบสถแบบสุโขทัยเก่าแก่อายุราวร้อยปีนมัสการพระพุทธรูปเศรษฐีปางเปิดโลกและเศรษฐีปางประธานพรองค์ใหญ่บริเวณทางขึ้นบันไดพญานาคที่สวยงามพร้อมกราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆอีกมากมาย และในช่วงเทศกาลตรุษจีนวัดได้กำหนดจัดงานบุญใหญ่ผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตในระหว่างวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รายละเอียดจะเป็นเช่นไร เราเข้าไปกราบนมัสการพระครูปัญญาภัทราภรณ์เจ้าอาวาสวัดเกตุปัญญาประชาสรรค์เพื่อรับฟังธรรมะและข่าวสารงานบุญเราไปติดตามกันเลยค่ะ
เจริญพร ญาติโยมทุกท่านที่ชมรายการ ส่องธรรมเพื่ออาตมาก็คือ พระครูปัญญาภัทราภรณ์เจ้าวาดวัดเกตปัญญาประชาสรรค์ ตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี อาตมาลงตำแหน่งเจ้าวาดรูปที่สี่ตั้งแต่สร้างวัดมา อุโบสถหลังนี้ก็ได้สร้างมาตั้งแต่ปี สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบหก แล้วก็เสร็จสิ้น ปี สองพันห้าร้อย ผูกพัทธสีมา แล้วก็มีการชำรุดทรุดโทรม ไปตามธรรมชาติ ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามมันก็ไม่จีรังยั่งยืน เพราะฉะนั้น ก็ถือว่า อายุของอุโบสถหลังเนี้ย ก็เริ่มทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด ก็ใช้งบประมาณก็พอสมควร ซึ่งวาระโอกาสนี้ก็หมายถึงว่า เมื่ออุโบสถเสร็จสิ้นเรียบร้อย ก็จะมีการผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นวันตัดหวายลูกนิมิต เพราะฉะนั้นก็ จะได้เชื้อเชิญท่านสาธุชนทุกท่านผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในวรพุทธศาสนา มาร่วมในการผูกพัทธสีมาวันเวลาที่ได้กล่าวกำหนดเอาไว้ ขอเวลาขอโอกาสบอกบุญ ให้ท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ จะมาร่วมในงานปิดทองฝังลูกนิมิต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เริ่มตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์เปิดงาน เวลา สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีมาร่วมทำบุญมากน้อยไม่เป็นไร แรงใจอยู่ที่ศรัทธาที่เขาบอกว่าบุญอยู่ที่ใจพาเราไปในทุกที่ทรัพย์อื่นที่เรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตาย มีมากก็เป็นทุกข์ใจกว่าคนร้ายเข้ามาแย่งจริงแต่บุญนั้นมีอยู่จริงเพราะว่าความดี บุญกุศลเราสร้างเองญาติโยมทั้งหลาย จำคำนี้เอาไว้เป็นคติเตือนใจเพราะฉะนั้นก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีความสุขกายสบายใจคิดสิ่งใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาแม้อยากได้เงินตราขอให้มาเต็มที่ปรารถนาสิ่งใดในปัตตภีขอให้สมฤดีดุจดังหวังและตั้งใจ ขอให้ท่านนั้นจงปราศจากความเดือดร้อนนอนทุกข์ขอให้มั่งมีสีสุข เจริญในหน้าที่การงานไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครขอมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปเทอญสาธุ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย สร้างบุญใหญ่เทศกาลตรุษจีน เที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดเกตปัญญาประชาสรรค์ ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี เริ่มงาน สิบห้าถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รวมงาน เก้า วัน เก้า คืน สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พิธีเปิดงาน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พิธีตัดหวายลูกนิมิต อย่าพลาด สิบห้าถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดเกตปัญญาประชาสรรค์ ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี สร้างบุญใหญ่เสริมดวง อำนาจวาสนาบารมี เสริมสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัว ปราศจากทุกโศกโรคภัย โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไป ติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพ ตัดหวายลูกนิมิต พระป่าสามัคคี มีดตัดหวายโรงครัว ธูปเทียนทอง อุปสมบทนาคหมู่ และอื่นๆได้ที่ พระครูปัญญาภัทราภรณ์ เจ้าอาวาสโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หก หนึ่ง ห้า เก้า สาม
และทั้งหมดคือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรายการมาโดยตลอด และสำหรับท่านผู้ชมหลายท่านค่ะที่ไม่ได้ชมรายการทุกครั้ง สามารถที่จะรับชมได้ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียที่เราขึ้นไว้นะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ